สวัสดีครับช่างอ้อม Official ครับ วันนี้เป็นวันที่แปดนะครับมิถุนายน นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ เม็ดผักหวานที่ผมตอกไว้ นะครับ เมื่อวันที่แปดนะครับนี่ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วครับ ที่ผมได้ทำคลิปวิธีการปลูก ผักหวานด้วยเมล็ดนะครับ โดยบ่ต้องเพาะนะครับ ที่ผม แนะนำไปนะครับ ผมได้ ทำคลิปลง ให้ดูนะครับ นี่ก็คือ ผลลัพธ์นะครับ ในหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมหา อีกเม็ดนึงไปแน่นอนแน่นอน หาบ่พอโอ้นี่เม็ดแล้ว ผมพามาดูครับหนึ่งเดือนแล้วครับ ว่ามันแทงรากหรือยัง นะครับ ผมนี่ครับ ผลลัพธ์นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ แทงรากแล้ว นะครับ แทงรากสมบูรณ์ดี นะครับ คือตอกไว้สามเม็ดนี่แทงรากหมดทั้งสามเม็ดครับนะครับ เห็นไหมครับ กำลังแทงรากลงครับนี่อีกเม็ดหนึ่ง นะครับ นี่เม็ดหนึ่งเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่น้อง แทงรากลงแหละ แทงรากสมบูรณ์ดีนะครับ แทงรากสมบูรณ์ดีนะครับ อีก นั่นแล้วก็ จะมาดู นะครับว่ารากมันเขียวหรือยังนะครับ ถ้ารากเขียวผมก็จะจะเด็ดเม็ดนะครับออก นะครับ เด็ดเม็ดออกให้มันแทง นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหลุมนะครับ ดูทุกหลุมนะครับว่า มันออกรากจริงบอตามที่ผม ได้บอกไว้นะครับว่า มันได้ผลขนาดไหนนะครับ นี่ครับโอ้ยแทงรากอันนี้ผมมาเด็ดอันออกเลยครับเนี่ย นะครับ ดูครับนี่ เห็นไหมครับนี่พี่น้องคือ รากที่มันเกิดนะครับ นี่คือรอแทงยอดครับนี่ผมมาเด็ดออกนะครับ ผมมาเด็ดออกแล้ว ผมมาเด็ดเม็ดออกให้มันแทงยอดเร็วครับ ที่ตอกไว้นะครับ ขึ้นทุกต้นนะครับ ขึ้นทุกรากครับ เห็นไหมครับ รากนี่คือ เด็ดแล้วครับ เด็ดรากแล้ว แต่ควรมันอยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะ หาบ่เจอครับ อีกเม็ดหนึ่งครับ เม็ดนี้ก็แทงรากเหมือนกันนะครับ เกิดทุกเม็ดครับ ผมมีว่าบ่เกิดนะครับ เกิดทุกเม็ดโอ้ ยุง <coughs> ขออภัยครับ วิธีตอกเม็ดผักหวานป่านะครับ ที่ผมได้บอกไป คือได้ผลทุกเม็ดครับ นะครับหาก มีผู้ดูหรือว่า ใครที่มีคำแนะนำ นะครับก็คอมเมนต์มาแนะนำผมได้เด้อครับสำหรับวิธีการปลูกผักหวาน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนะครับที่ผมตอกไว้นะครับว่ามันได้ผลขนาดไหน ได้ผลทุกเมล็ดนะครับถ้าเราได้เม็ดมา เป็นเม็ดที่เก็บมาสดๆนะครับเรามา ทำความสะอาดเองนะครับ แล้วก็ มาแช่น้ำต่อครับเห็นบ่ครับเนี่ย ออกรากเขียวแล้วครับเนี่ย เหลือแต่ ผมจะเด็ดนะครับให้มันแทงยอด นะครับผม นี่คือได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พามาดูทุกหลุมที่ตอกไปเลยครับ ครับ แทงยอดมันแล้วครับ โอ้แทงรากมันแล้วครับ เห็นไหมครับ แทงรากออกแล้วครับเนี่ย ครับเห็นไหมครับพี่น้อง แทงรากมันแล้วครับ รอแต่จะเด็ดนะครับ มีทุก นั่นครับขึ้นทุกเม็ดนะครับ ที่ วิธีผมบอกนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ แทงรากก็ได้ครับนี่ เห็นไหมครับรากมัน เห็นไหมครับ นี่นะครับรากมัน นะครับขึ้นทุกเม็ดครับ ครับผมจะให้ดูนะครับว่ามันได้ผลขนาดไหน ผมตอกไว้นะครับเอาต้นนี้ก่อนครับ นี่เห็นไหมครับ แทงรากแล้วครับเนี่ย แทงรากอีกหน่อยผมก็จะหักครับผมจะหักออกนะครับ กดลงเลย นะครับ เนี่ย อีกหน่อยผมก็ จะหักแล้วครับ ทำไมผมถึงเอา ขวดขอบไว้นะครับ ขวดขอบไว้คือผม เวลารดน้ำบ่อยมันนะครับบ่อยมัน <coughs> ขอไปครับ บ่ให้มันเม็ดมันกระเด็นออกนะครับแล้วลดรอบขอบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเวลามันแทงยอดขึ้นมาคือกัน เขาเรียกว่าอะไรครับ กันไอ หอยทากนะครับมากินยอดมันนะครับ ครับผมให้ดูนะครับแทงยอดเลยครับเนี่ย ผมถอดให้ดูครับ แทงรากแล้วครับเห็นไหมครับ ไปพ้นทุกเม็ดครับนี่ก็แทงแล้วครับ อันนี้ก็แทงแล้วครับ นะครับ คลิป ที่แล้วผมก็ บอกวิธีการตอกไปแล้วครับ พอครบหนึ่งเดือนนะครับเกิดทุกเมล็ดครับ เกิดทุกเม็ดนะครับอันนี้ผมก็ลงไว้ประมาณ สองร้อยกว่าต้นนะครับ นี่คือโซนนี้นะครับ แต่โซนที่ ข้างบ้านอีกครับ นี่โดยยังบ่มีต้นพี่เลี้ยงนะครับเนี่ย ยังว่ามีต้นพี่เลี้ยงนะครับก็ เพิ่งไปได้ ศึกษามาครับเพิ่งไปได้ความรู้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ต้นแคมาปลูกนะครับ เพิ่งได้ความรู้ นะครับผม จาก ตานะครับแล้วก็ นายช่าง ขอขอบคุณนะครับคำแนะนำและขอบคุณนะครับที่ให้ไปชมสวนนะครับ ผมก็ได้ไป ชมสวนและไป สอบถามวิธีการปลูกนะครับ ขวดใหญ่มัดไว้หมดนะครับ เกิดขึ้นได้ ทุกต้นนะครับ เกิดขึ้นได้ทุกต้น เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกต้นที่ผมเด็ด ผมได้เด็ด เม็ดออกนะครับ ที่ผมตอกไปผมได้เด็ดเม็ดออกแล้วผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดู เดี๋ยวนะครับ ตอกสองต้นติดกันครับ จะให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือผม ผมได้เด็ด เม็ดมันออกนะครับ จะได้เห็นครับเห็นไหมครับ นี่อีกหน่อยมันก็จะแทงนะครับ มันก็จะแทงเป็นยอดมันนะครับนี่ มันจะแทงเป็นยอดครับมันบ่ตายนะครับถ้าเราเด็ดเม็ดออก นี่ครับหนึ่งยอด นี่ครับเห็นไหมครับนี่ ยอดหนึ่ง คือมันบ่ตายนะครับถ้าให้ต้องให้ เม็ดมันสีเขียวๆนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู ที่ผมได้ นั่นแหละ ออกไปมาเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้องนี่คือมันเขียวอย่างนี้เด้อครับนี่ ให้มันเป็นเขียวเข้มครับเขียวเข้มมาเด็ดเม็ดออกเลยครับแบบนี้ครับ เด็ดเม็ดออกแบบนี้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะตายที่นี่จะเองนิดเม็ดออกแล้วมันจะ แทงยอดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับนี่ครับตรงยอดหนึ่งครับ เห็นไหมครับน้อยๆนี่ครับนี่แหละครับ ที่ผมตอกไว้ นะครับแต่เม็ดผมก็เลยเอาวางไว้นี่เฉยครับ ครับ นี่คือ จะประมาณอีกจากหลังจากเราเด็ดนะครับ เด็ดเม็ดออกนะครับถือว่า ต้องให้ดูนะครับถ้าเป็นขาวๆอยู่ ถ้าเป็นขาวๆอยู่ก็อย่าเพิ่งเด็ดนะครับต้องให้มันเขียว นะครับ ต้องให้มันเขียว ต้องให้มันเขียวเข้มก่อนนะครับถึงเด็ดเม็ดออกมันก็จะได้แทงยอดนะครับเดี๋ยวผมจะพา มาดูครับผมทำในสองวิธีครับอีกวิธีหนึ่งผมกำลังเพาะไว้อยู่ครับ นี่ครับผมได้เม็ดมาใหม่นะครับผมก็เลยจะเพาะนะครับเป็นงอกนะครับเราจะเอาไปต่อนะครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรากครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นรากแบบนี้ครับเดี๋ยวผมไปล้างให้ดูครับ อันนี้คือ เราเพาะนะครับ ผมล้างออกให้ดูครับนี่ครับ นี่คือผมพามาดูนะครับว่าที่ผมตอกไว้ นะครับมันได้ผลขนาดไหนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพาไปดูแล้วนะครับเกิดทุกต้นครับอันนี้คือผมเพาะไว้ครับผมเพาะ ผมจะปล่อยมันเป็นงอกนะครับแล้วก็จะเอาไปตอกนะครับอันนี้คือผมจะทำ ผมทำตาม ที่ผมไปดูสวนช่างบัตรมานะครับผมเรียกมาทำตามนะครับ นี่ครับ ถ้ามันเกิดงอกแล้วถ้าตอกนะครับถ้ามันตอกแล้วมันแทงราก ให้สังเกตขั้วมันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ชัดบ่ครับเดี๋ยวผมหาหาแสงก่อน นี่ครับ ครับถ้าเราจะเด็ดนะครับเม็ดออกจาก จากตัวต้นตัวรากมันนะครับ ก็ให้ นะครับรากตรงที่ติดกับ เห็นไหมครับนี่ เอากล้องคือมัวแถนอบัดนี้โอ้หัก กล้องไอ้ กล้องอาจจะมัวได้ครับ รากที่มันติดอยู่ก็ ตัวเมล็ดนะครับตัวเม็ดมันนี่ตรงนี้ครับ ให้มันเขียวเข้มนะครับ ให้มันเขียวเข้ม แล้วค่อยเด็ดนะครับถ้ามันยังขาวหรือยังบ่เขียวนะครับก็อย่าเด็ดเด้อครับพี่น้อง นะครับก็อย่าเด็ดเด้อครับเพราะว่าถ้าเด็ดไปแล้ว มันก็ อาจจะนานหรืออาจจะตายได้ครับ นี่คือตัวรากมันครับที่สมบูรณ์ นี่คือตัวรากที่สมบูรณ์ครับเนี่ยพอมันแทงรากออกไปนะครับมันจะไปสร้างมันไปสร้างตัวรากก่อนครับพี่น้องเนี่ย มันจะสร้างตรงนี้ก่อนนะครับจากนี้มานี่ จากนี้มานี่ก็คือมันจะไปสร้างเงาเขาเรียกว่าสร้างเงา พอสร้างรากมารากฝอยมันก็ รากฝอยมันก็จะแตกออกกับแตกออกอย่างนี้นี่คือตัวตัว ตัวเงามันนะครับ ขึ้นมาจากนี้แล้ว มาถึงนี่ครับขวนมันเนี่ย มาถึงขวนมันนี่ก็ จะเป็น ตัวลำต้นเป็นใบครับถ้าเขียวเข้มครับเขียวเข้มกว่านี้นะครับเด็ดออกเลยครับ นะครับเด็ดออกได้เลยนะครับ มันก็จะแทงยอดเร็วนะครับ มันจะแทงยอดเร็วกว่าที่เราปล่อยมันแทงยอดเองนะครับ นี่คือวิธี นะครับการ ปลูกผักหวานนะครับ ด้วยเมล็ดนะครับ อันนี้ผมก็จะเพาะไว้ก่อนครับ เพราะว่าฝนยังบ่ตก นะครับฝนบ่ตกดินมันแห้งครับ ก็เลย เพาะไว้นะครับนี่คือลงไว้นะครับเพิ่งลงนะครับ เพิ่งได้เมล็ดมาเพิ่งลงนะครับเนี่ย เพิ่งลงครับ ลงไปเมื่อวานนี่ครับ นี่คืองอกเก่า ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำไปเด้อครับนะผมพามาดูแล้วครับว่า ตอกเม็ดนะครับ ผักหวานปลูกผักหวาน ด้วยเมล็ดนะครับ โดยวิธีการตอก ได้ผล จริงขนาดไหนนะครับวันนี้ผมก็พามาพิสูจน์พามาดูแล้วครับว่าได้ผลจริงนะครับ คือออกทุกเมล็ดนะครับแท่งรากทุกเมล็ดนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามขอบคุณการรับชมนะครับแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาให้ผมเด้อครับลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้ผมนำไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ